สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับอาจารย์แพทค่ะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์นะคะ ที่จะมาดูกันว่าการงานการเงินความรักของท่านแต่ละราศีสำหรับเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นเช่นไร เดี๋ยวมาดูกันนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพเจ้าซูค่ะ สื่อพลังว่าสิ่งดีๆ ย่อมจะมีเกิดขึ้นหลังจากที่มรสุมเริ่มหายไปนะคะ คุณจะได้รับการแนะนำงานใหม่ๆ ผ่านมาจากเพื่อนเก่าหรือคนที่คุณคุ้นเคยเก่าๆนะคะ อาจจะเป็นเจ้านายเก่าก็ได้ค่ะนะคะ งานที่คุณจะติดต่อเกี่ยวพันกับคนต่างชาตินะคะหรือการต่างประเทศการทูตอะไรใด ๆ ก็ตามนะคะ ก็จะถือว่าส่งผลดีค่ะ มีความก้าวหน้ามั่นคงเกิดขึ้นนะคะ ในเกณฑ์ของการเงินแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นคงดีทีเดียวนะคะ ถ้าคุณคิดที่จะลงทุนเพิ่ม หรืออาจจะซื้อเป็นหุ้นส่วนนะคะ ซื้อเป็นหุ้นตราสารนะคะ หรือเป็นพันธบัตรรัฐบาลไว้ก็สามารถทำได้นะคะ การซื้ออสังหาริมทรัพย์ไว้เพื่อเก็งกำไรเนี่ยคุณก็ ไม่พลาดนะคะ สามารถทำได้ทันทีเลย แล้วก็ทำแล้วได้กำไรเป็นกอบเป็นกำอีกต่างหากนะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวพันกับบ้านที่ดินนะคะ หรือเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งต่างๆนะคะ ก็จะมีการค้าการขายที่คล่องตัวยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของความรักค่ะ เขาบอกกันว่าจะมีความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่เพศหญิงเนี่ยนะคะจะค่อนข้างเจ้าอารมณ์มากเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะหมั่นเอาอกเอาใจกันไว้นะคะ เพื่อจะได้ความรักเนี่ยไม่ติดขัดแล้วก็ไม่มีปัญหากันนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในเดือนหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องขอสวัสดีค่ะ